คนที่โตฝ่ายวิญญาณที่แท้จริงแล้วคือคนไม่ดำเนินตามฝ่ายเนื้อหนังต่างหาก คนที่ใช้เวลาที่เหลือที่อยู่บนโลกนี้ไม่กระทำตามปรารถนาของมนุษย์แต่ตามพระประสงค์ของพระเจ้า เอเมน และเมื่อคุณใช้ชีวิตตามพระประสงค์ของพระเจ้าไม่ได้หมายถึงพระเจ้าจะไม่ทำให้ชีวิตคุณหมดสนุกหรือหมดความสุข การใช้ชีวิตตามพระประสงค์ของพระเจ้าไม่ได้หมายถึงเหมือนกับผู้หญิงบางคนน่ะอยู่กับผู้ชาย ผู้ชายให้อะไรก็ไม่เอาฉันขอเป็นทาสรับใช้เธอไปตลอดชีวิต เธอให้ฉันเฝ้าบ้านฉันก็เฝ้าบ้าน เธอให้ฉันคุกเข่าฉันก็คุกเข่า ไม่ใช่พระเจ้าไม่ใช่แบบนั้น เมื่อคุณตามใจพระเจ้าคุณจะไม่ขาดอะไร เมื่อคุณตามใจพระเจ้าคุณจะพบกับความสุขที่แท้จริง คุณตามใจพระเจ้าคุณจะไม่ขัดสน คุณตามใจพระเจ้าคุณจะมั่งมี เอเมน เราไปดูนะครับ ในข้อนี้เราได้เห็นแล้วว่าการที่รู้ว่าน้ำพระทัยของพระเจ้าเป็นยังไงสำคัญขนาดไหนยังไม่พอคุณต้องใช้เวลาที่เหลือในชีวิตนี้ กระทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าด้วย บอกคนข้างๆนะครับ ข้าพเจ้า จะดำเนินชีวิตที่ยังเหลือ อยู่ในโลก ไม่ตามใจปรารถนาของมนุษย์ แต่ดำเนินชีวิต ที่ยังเหลืออยู่ในโลก ตามพระประสงค์ของพระเจ้า เปิดดูในฮีบรูบทที่10ข้อ36ด้วยกัน มาแล้วต้องคุ้มนะครับ มาแล้วพระคัมภีร์ก็ได้เปิดด้วย รู้ไหมว่าเวลาเปิดพระคัมภีร์มากๆเนี่ยเราปลอดภัยนะ ฮีบรูบทที่10ข้อที่36ท่านทั้งหลายจำเป็นต้องมีความอดทนเพื่อว่าท่านจะได้สามารถกระทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าได้แล้วท่านจะได้รับสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสัญญาไว้นั้น นี่แหละคือกุญแจ เราเจอพระสัญญามากมายพระสัญญาในด้านการรักษาพระสัญญาในด้านการจัดเตรียมพระเจ้าทรงทำให้เราพ้นจากความขัดสนพระองค์ทรงทำให้เราเป็นผู้ที่มั่งมีพระองค์ทรงทำให้เราเป็นหัวไม่ใช่หางอยู่เบื้องบนไม่ได้อยู่เบื้องล่างพระองค์ให้เราทุกอย่างที่จับต้องเนี่ยประสบความสำเร็จไปหมดพระสัญญาดีๆมีเต็มไปหมด สังเกตนะครับ เมื่อคุณทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าคุณจึงจะได้รับตาม พระสัญญานี่คือสาเหตุที่สองคนอธิษฐาน อธิษฐานด้วยความเร็วเท่ากันเสียงที่ดังเท่ากันแต่คนหนึ่งได้อีกคนหนึ่งไม่ได้ เพราะคนหนึ่งแสวงหาที่กระทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ ผมจะอ่านข้อนี้ข้อหนึ่งนะครับบางคนยังเปิดไม่เจอ ไหนใครเปิดเจอแล้วยกมือขึ้น ท่านทั้งหลายจำเป็นต้องมีความอดทน เพื่อว่าท่านจะได้สามารถกระทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าได้การกระทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าได้ต้องอาศัยความอดทน แล้วท่านจะได้รับสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสัญญาไว้นั้น ความเชื่อและความเพียรอดทนจะทำให้เราได้รับตามพระสัญญา การกระทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าโดยไม่ย่อท้อแม้จะมีเรื่องที่เข้ามาทำให้เราต้องอดทนในที่สุดคุณจะได้ตามพระสัญญา เอเมน วันนี้เราต้องการให้พระสัญญาของพระเจ้าเป็นจริงในชีวิตไหม เบื่อหรือยัง7ขั้นตอนทำดูแล้วไม่ได้ผล นี่แหละคือกุญแจ ข้อเดียวเท่านั้น ทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า ต่อไปนะครับบทที่13ข้อ21ฮีบรูบทที่13ข้อ21โดยโลหิตแห่งพันธสัญญานิรันดร์นั้นทรงกระทำให้ท่านทั้งหลายมีทุกสิ่งที่ดี เพื่อจะได้ปฏิบัติตามพระทัยพระองค์และทรงทำงานในท่านทั้งหลายให้เกิดผลเป็นที่ชอบในสายพระเนตรของพระองค์โดยพระเยซูคริสต์ขอพระสิริจงมีแด่พระองค์สืบๆไปเป็นนิจอาเมน พี่น้องครับพระเจ้าต้องการให้คุณ ได้ปฏิบัติตามพระทัยของพระองค์ และพระองค์จะทำบางสิ่งด้วยคือทรงทำให้คุณมีทุกสิ่ง ที่ดี นี่คือกุญแจนะครับ พระเจ้าจะเห็นหัวใจของคุณอยู่ ถ้าคุณมีหัวใจในการถวาย พระเจ้าจะทำให้คุณมีเงินที่จะถวาย นี่คือสาเหตุที่คน ที่ไม่ต้องการทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าในด้านการถวายเขาจะไม่มีเงินเข้ามา ถ้ามีใจมันจะมีทรัพย์เข้ามา เอเมน ที่คริสตจักรของเรานะครับ ผมจะบอกกับปฏิคมตลอดนะครับว่าคนไหนไม่ยิ้มเดินผ่านไปเลย <laughs> ดังนั้นต้องยิ้มต้องมีใจ ถ้าคุณมีความปรารถนาที่จะขยายแผ่นดินของพระเจ้าเป็นพระพรให้กับคริสตจักร พระเจ้าจะให้ทรัพย์แก่คุณเพื่อที่คุณจะทำได้และเมื่อคุณเอามาถวายพระเจ้าจะทวีทรัพย์นั้นกลับมาที่คุณแล้วคุณจะมีมากขึ้นเพื่อจะให้ในครั้งต่อไปได้มากขึ้นวันนี้คุณอาจจะให้ได้20 บาท แต่ถ้าคุณมีใจคราวหน้าคุณจะได้ให้ได้50ครั้งต่อไปคุณจะให้ได้100แล้วจะขึ้นเป็น500แล้วจะขึ้นเป็นพันแล้วจะขึ้นเป็นหมื่นแล้วจะขึ้นเป็นแสน แล้วจะขึ้นเป็นล้าน น่าเสียดายหลายคนอยากจะมีเงินล้าน แต่คนที่แสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้าเขาอยากจะถวายเป็นล้าน ให้เปลี่ยนความคิดสมัย โอ้พระบิดาเจ้าลูกอยากได้เงินสักล้านหนึ่ง เปลี่ยนใหม่พระบิดาเจ้าลูกอยากถวายสักล้านหนึ่ง เอเมนแล้วลองคิดดูนะครับการที่คุณจะถวายล้านหนึ่งนั่นหมายถึงคุณต้องมีรายได้เข้ามาเท่าไหร่ คิดแค่นี้ก็พอแล้ว คุณอยากได้1 ล้านเพื่อใช้กับตัวคุณเองแล้วคนที่ได้1 ล้านมาผมบอกให้นะครับ 1,000เขายังไม่ให้กับโบสถ์เลย ทำใจไม่ได้ เพราะเขาไม่เคยเริ่มไต่เต้าตั้งแต่20ขึ้นเป็น50ขึ้นเป็น100เอเมน ดังนั้นอย่าคิดว่าตัวเองจะได้อะไรถ้าคุณไม่ให้ในสิ่งที่มือคุณมีอยู่ ตัดสินใจตั้งแต่วันนี้ ให้พระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างแท้จริง ไม่ว่าพระองค์จะสั่งให้คุณทำอะไรให้คุณยกโทษให้กับคู่อริเก่าให้คุณทำดีแก่ศัตรูของคุณให้คุณไปคุยกับคนแปลกหน้าให้คุณ อ่านพระคัมภีร์วันละ2 ชั่วโมง หรือให้คุณทำอะไรที่พระองค์ทรงนำเป็นการส่วนตัวทำแล้วพระสัญญาจะเป็นจริงในชีวิตของคุณ วันนี้คุณได้เรียนแล้วนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เป็นตัวบ่งบอกว่าพระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าก็คือการที่คุณแสวงหาที่กระทำตามน้ำพระทัยของพระบิดาและพระบิดาต้องการให้คุณทราบน้ำพระทัยและคุณสามารถทราบได้โดยพระวจนะโดยการอธิษฐานและโดยการเปลี่ยนความคิดและเมื่อคุณทราบแล้วพระเจ้าต้องการให้คุณลงมือทำและเมื่อคุณลงมือทำแล้วพระสัญญานานาประการจะเป็นประสบการณ์จริงในชีวิตของคุณ มีใครต้องการเช่นนั้นบ้าง ให้เราอธิษฐานอุทิศตนต่อพระเจ้าร่วมกันนะครับ พระเยซูเจ้า ลูกขอบพระคุณพระองค์ ที่ยอมทุ่มเททุกอย่าง รวมถึงชีวิตของพระองค์เอง ให้ลูก ตัวลูกเอง จะไม่ดำเนินชีวิต ที่เหลืออยู่ต่อไป เพื่อตามความปรารถนาของมนุษย์ แต่ตามพระประสงค์ของพระองค์ พระบิดาเจ้า ขอทรงสำแดง น้ำพระทัยของพระองค์ อย่างเจาะจง ในชีวิตของลูก ลูกจะไป ในที่ที่พระองค์นำลูกจะพูด ในสิ่งที่พระองค์ต้องการให้พูด ลูกจะติดตามพระองค์ รับใช้พระองค์ ยอมจำนนต่อพระองค์ ทำตามคำสั่งของพระองค์ ไปตลอดชีวิต และลูกขอบพระคุณพระองค์ ที่ลูกได้เป็นบุตรของพระองค์ เป็นน้องขององค์พระเยซูคริสต์ และลูกขอบพระคุณพระองค์ ที่พระสัญญาของพระองค์ เป็นจริงในชีวิตของลูก ลูกขอบพระคุณพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์ เอเมน ฮาเลลูยา